อ้อยเข้าปากช้างไปแล้วยังไงมันก็ไม่คาย เพื่อนที่ยืมเงินคุณและเขาไม่คิดจะคืนยังไงเขาก็ไม่คืน ปัญหาเพื่อนยืมเงินเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ คือจะไม่ให้ยืมเนี่ยก็กลัวมันเดือดร้อน แต่ถ้าให้ยืมไปแล้วเนี่ยก็กลัวมันไม่คืนไงก่อนคุณตัดสินใจให้เพื่อนยืมเงิน ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง มีหลวงพี่อยู่รูปนึงนั่งสมาธิอยู่ที่ริมหนองน้ำตอนที่จิตท่านกำลังสงบเนี่ยท่านก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ใกล้ๆผิวน้ำท่านลืมตาขึ้นมา ท่านก็เห็นแมงป่องตัวหนึ่งเนี่ยกำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหนองน้ำด้วยความเมตตาของท่าน ท่านก็เลยเอามือช้อนแมงป่องตัวนั้นขึ้นมา แต่ปรากฏว่าไอ้แมงป่องตัวนั้นเนี่ยมันก็ต่อยเข้าไปที่มือของท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจ ท่านปล่อยแมงป่องตัวนั้นไปที่พื้น แล้วท่านก็นั่งสมาธิต่อ ผ่านไปสักพักท่านได้ยินเสียงเหมือนเดิมเลยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอีกแล้วพอท่านลืมตาขึ้นมา ท่านก็เห็นแมงป่องตัวเดิมนั่นแหละกำลังตะเกียกตะกายขึ้นจากหนองน้ำท่านก็เอามือช้อนแมงป่องเหมือนเดิม และไอ้แมงป่องตัวนั้นน่ะก็ต่อยท่านเหมือนเดิมเลย ท่านก็ไม่ได้คิดอะไร ท่านก็ปล่อยแมงป่องตัวนั้นไปที่พื้นเหมือนเดิม ที่ข้างๆกันเนี่ยมีหลวงตาท่านหนึ่งมองดูอยู่ หลวงตาก็สงสัยและถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่ไม่รู้เหรอว่าแมง